สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตเกมใหม่นะคะ ทุกคนไปดูสิว่ามันอัปเดตอะไรมาบ้าง น่ารักมากเลย ไป เขาก็จะอัปเดตชุดมาให้เรานะทุกคน 2 ชุดของผู้หญิงนะ แล้วก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นชุดแบบเด็กๆอ่ะ เดี๋ยวพี่ปอจะให้ดูนะ ทุกคนรีบไปอัพเลยนะคะ คือแบบว่าเอ้ยน่ารักดีลองกดเล่น แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีหมวกมาให้เพิ่มมา2อัน 3 อัน 3 อัน ของผู้ชายก็เหมือนกัน ชุดผู้ชายจะให้มา2ชุด ชุดผู้หญิงให้มา3ชุดใช่ไหม เดี๋ยวต้องเข้าไปดูอ่ะ ลองเข้าไปกดดูนะ เผื่อพี่ปอกดไม่ครบนะจ๊ะ ประมาณนี้แหละนะชุดอะ ผู้หญิงได้มา 3-4 ชุด เนี่ยมีชุดนักเรียนแล้วก็ชุดไอ้นั่น แล้วก็มีทรงผมมาให้2ทรงของผู้ชายก็3ทรง เดี๋ยวเราไปดูที่เขาอัปเดตกันเลยดีกว่าจ้า มาเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาอัปเดตอะไรขึ้นมานะจ๊ะ นี่เลยจ้าที่วัด Live Music เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง โอ้โห สร้างไว้ตรงนี้ด้วยจ้า ใครสร้างของไว้ตรงนี้เตรียมตัวย้ายที่ได้เลยนะคะ โอ้โห เศร้าเลย <laughs> หมีมีหม้ออยู่ตรงนี้ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีนึง โอเค มา เดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่าอะไรนะ เข้าไปดูว่ามันเป็นยังไงนะจ๊ะ ไอ้ที่ตรงนี้ โอ้ยตื่นเต้นอะ เห็นคนอื่นเขาโพสต์มาตั้งหลายครั้งแล้วนะ ว่าจะมีอัปเดตตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ย เนี่ย โอเค อัพจริงด้วย แต่คือนานมากเลยอัพครั้งนี้ โอ้โห ทุกคน นี่ เหมือนแบบว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ แสดงสดแล้วให้พี่คนมาดูแบบจัดคอนเสิร์ตอะไรตรงเนี้ยอ๋อ โอ้ยน่ารักอ่ะ มีคนมาให้ด้วยจ้า <laughs> มีหน้าม้ามาให้10กว่าคนนะทุกคน นี่ น่ารักอ่ะ นี่เขาทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวดูก่อนนะ มันต้องมีอะไร โน่น มีที่ด้วยเปิดเลยจ้า โอเค เดี๋ยวเราก็เปิดดู โอ้โห จ้า เล่น เล่นกันเลย โอ้โห ดูดิ นี่จ้า ไม่ธรรมดานะทุกคน มันสามารถทำท่าทางประกอบเพลงได้ด้วยนะ เพลงเศร้า เพลง คือสนุกสนานเนี่ย ตรงนี้นะที่พี่ปอวงไว้ให้นะ โอ้โห คือแบบ เลิศอ่ะทุกคน เลิศมากเลย จอเล็กไปหน่อยนะคะ วันนี้เพราะว่า จะได้เห็นนะ ดูสิ โอ้ย น่ารักอ่ะ ใช่ไหม สุดยอดเลยจ้า อัปเดตมาก็คือแบบว่าดีงามมากเลยนะคะ ดูสิ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวไปดูดนตรีเครื่องอื่นซิตะกี้พี่ปอลืมดูอ่ะนี่ได้ด้วยอ่ะโอ้โหโคตรเท่อะทุกคน <laughs> โอ้ยทำแบบบ้าคลั่งบ้าคลั่งโอ้โหได้ทุกอย่างเลยนะกีตาร์กลองได้หมดเลยอ่ะทุกคนลองกดเล่นดูนะ โอ้โหอย่างเท่อย่างเท่ ดีอ่ะ เนี่ยเป็นห้องแบบว่าเอาไว้มาทำจัดมินิคอนเสิร์ตตรงนี้นะจ๊ะโอ้โหอย่างดีนี่กลองก็ได้ด้วยนะโอ้โหตีแบบบ้าคลั่งบ้าคลั่งโอ้โหเพลงแบบโคตรมันอะไรเงี้ยโอ้โหละครสั้นเพียบเลยมั้งตอนเนี้ย แล้วนี่อะไร จะขายเป็นห้องแต่งตัวจ้าเราสามารถเปลี่ยนชุดได้ตรงนี้เลยนะจ้าทุกคน เปลี่ยนชุดได้ตรงนี้เลยผู้หญิงให้มาชุด3ชุดเองเนาะแต่ก็ยังดียังได้ชุดแม่มาชุดหนึ่งนะอันนี้ก็ชุดแบบน่ารักน่ารัก วัยรุ่นหน่อยชอบชุดนะ ข้างในนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วมีแค่นี้เองนะจ๊ะทุกคน นี่แค่นี้ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูซิเขาแบบว่าให้อะไรเรามาบ้างนะ พวกนี้เหรอ เป็ดเหรอไปแช่ในอ่างน้ำใช่ไหม ก็มีล็อกเกอร์อันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวค่อยๆกดดูมีปรินเตอร์มีเป็นที่กดน้ำกินอ๋อ เนี่ย แล้วก็จะเป็นอาหารส่วนอาหารเขาจะอัพอะไรมาบ้างก็ลองกดดูนะคะพี่ปอกดให้คร่าวๆนะแก้วไวน์ขวดไวน์มีข้าวมาเพิ่มอะไรแบบเนี้ยเนี่ยลองกดเล่นดูนะโอ้ยมีข้าวด้วยข้าวปั้น มีอาหารกล่องมาให้นะมีโค้กมีน้ำส้มมีสไปซ์อะไรเงี้ยก็น้ำส้มโค้กอะไรเงี้ยลองกดดูนะมีน่ารักเนาะ ใช่ไหม อะไรอีก อันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไร แล้วก็สิ่งก่อสร้างจะบอกว่าสิ่งก่อสร้างเขาให้เยอะมากดูดิมีรั้วมีกำแพงคือแบบ เฮ้ยให้เยอะมากและบันไดให้มาเยอะมากทุกคนมีหน้าต่างคือที่อยากได้ที่สุดคือตอนนี้คือหน้าต่างมันอัพมาให้ด้วยจ้า เนี่ยใครจะทำปราสาทราชวังนะทุกคนคือแบบ โอ้โหความอลังการมาแล้วแต่สร้างได้หรือเปล่า <laughs> คือจะสร้างได้หรือเปล่าแค่นั้นดูดิเห็นว่าเนี่ยให้มาเยอะคือเยอะมากอะกะว่าให้มาครั้งเนี้ยอัปเดตอีกทีปีหน้าเลยมั้งโอ้โหให้เยอะเนี่ยเฮ้ยแล้วลูกกงอะเชื่อป่ะพี่ปอกำลังทำไอ้นี่อยู่เลยห้องขังใหม่ใช่ป่ะเฮ้ยสร้างสถานีตำรวจใหม่ก็ยังได้อะทุกคนเนี่ยประตูมาใหม่กำแพงโหมาแบบประตูดูดิเขาเอาใจคนสร้างแบบ มากๆอะใครสายสร้างนี่คือแบบ โอ้โหไม่ต้องเหนื่อยมาประกอบเลยจ้ะอันนี้กดไปยัง <laughs> กดวนอยู่นี่เลยจ้ะนี่เป็นบล็อกเคยเห็นปะตรงห้องน้ำอะตรงห้องน้ำก็จะมีบล็อกบล็อกบล็อกเป็นบล็อกแบบเนี้ยแล้วนี่ก็แบบหน้าต่างก็ลองเอาไปใช้กันดูนะเป็นโอ้โหดูดิ ดูสิทุกคน โอ้โห สุดติ่งจ้า ให้ขนาดนี้ โอ้โห เราก็ต้องมานั่งสร้างอีกอะแซ่ <laughs> ไม่ได้เลยไง ดูดิบันไดให้มาเป็น10อันเลยมั้งทุกคน นี่มีรั้ว โอ้โหแบบ อยากเห็นคน คอยดูเดี๋ยวเขาต้องมีคนสร้างแบบอลังการแน่ อันนี้จะเป็นแบบคล้ายๆไฟ อันนี้กดไปยังกดแล้วไหม เอ้ย โอ้ยกดแล้วกดอีกงงเลยเนี่ย คือกดแล้วกดอีกงงจ้ะ <laughs> งง โอเค ประมาณนี้แหละ ให้เยอะจริง ให้เยอะมากเลยทุกคน นู่นนี่นั่น คือแบบจะดู โอ้ยมีคนมาด้วยจ้า มีพ็อปมาให้ด้วยนะจ๊ะ ดู มีคนมาโยก อุ้ยมีลำโพง คือก็อัปเดตเยอะเหมือนกันนะจ๊ะ นี่ให้ดูก่อน เดี๋ยวมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวไปเก็บตกกันอีกรอบนึงนะจ๊ะ ว่าเฮ้ยมันมีอะไรแบบจุกจิกจุกจิก แบบแยกๆไปละกัน อันนี้คือแบบคร่าวๆนะ ดูดิ นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยอะลองกดกันดูนะว่ามีอะไรเพิ่มมา บางทีพี่ปอก็กดให้ไปหมด อันนี้กดไปแล้วแบบตะกี้เนี่ยฮะ <laughs> มีกอง มีกีตาร์แบบแยกมาให้เป็นสัดเป็นส่วนเลยนะรอบเนี้ย แล้วเราสามารถหยิบขึ้นมาได้ด้วย โอ้ มันเลิศตรงนี้ อันนี้มีแล้ว กดทิ้งไป โอเคดีอะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวพี่ปอจะไปกดดูไอ้ตรงนี้เซ คือตอนนี้ไม่รู้ว่ามันอัพอะไรมาบ้างนะทุกคน ไม่รู้ว่าอัพหมดหรือเปล่า พี่ปอไม่ได้อัพอะไรเพิ่ม พิมพ์บอกพี่ปอด้วย พี่ปอ พี่ปอยังอัพไม่หมดเลย ใช่ไหม เดี๋ยวดูพวกกระเป๋าได้มีอะไรมามั่ง ไอ้พวกถืออะ ไม่รู้เขาเพิ่มอะไรมาบ้างหรือเปล่า คือมันเยอะ อ๋อ ให้เราถือของได้แก้วไวน์ขวดไวน์ ไมโครโฟนกีตาร์คือถือได้หมดเลยนะ ลองไปกดดูนะ โอ้ยดีอะ เลิศมากเลย นี่เห็นปะ นี่อะไรน้ำส้ม <laughs> ก็ดีอ่ะ โอเค เดี๋ยวพี่ปอมาเก็บตกอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ ไปก่อนจ้า ขนาดนี้ดีมาก ไปแล้วทุกคนรีบไปอัปเดตเลย